ขาว เวอร์ไปแล้วมึง ออกมา เร็วๆ มึงจะกลัวอะไรขนาดนั้น ออกมา อะไรน่ะ โอ้ มา ออกมา เร็วๆ ขาว ออกมา เร็วๆ ออกมา เร็ว เร็ว เดี๋ยวปิดประตูให้ มา ไป เข้าไปอยู่ในห้องนู่นไป เร็ว ไปห้องไป เร็ว เข้าไปอยู่ในห้องไป มา ออกมา ไอ้นี่เวอร์ว่ะ มาเร็วเร็วเร็ว ออกมา ออกมา มาเร็ว มา เดี๋ยวปิดประตูให้แล้ว ออกมา